วิชารามคือโรงเรียนของหนู มีคุณครู ผู้มีศีล เสียสละ เอาภาระนักเรียน
ค่ะกราบคารวะลุงหมอค่ะ เจริญธรรมผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ของหนูก็ รอบนี้ค่ายพระไตรปิฎกทำสื่อก็ ก็เห็นอยู่อย่างหนึ่งค่ะ เออ ก็ได้มีโอกาสได้บินโดรนถ่ายภาพมุมสูงอะค่ะ ของ เอ่อ ผู้เวลาผู้ใหญ่ถ่ายภาพมวลรวมอะค่ะ
แล้วมันปิดไปอยู่แล้ว
หนูก็เห็นว่าค่ายนี้มันเป็นค่ายพระไตรปิฎกแล้วนานๆมีทีหนูก็อยากจะเก็บภาพให้แบบว่าให้สวยที่สุด
อ่าอ่าก็ได้
ก็เลยไปเอาโดรนมาบินค่ะ แล้วปกติอะ หนูจะบินโดรนได้แบบว่าพี่ๆก็ชมว่าสวยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะหนูบินไม่ได้เลยสองรอบ สองครั้งเลยค่ะ วันก่อนก็ด้วยทีหนึ่ง คือตอนซ้อมมันมันจะหนูซ้อมแบบว่าซ้อมก่อนที่ผู้ใหญ่จะถ่ายอะค่ะ มันสวยมากค่ะ แล้วแบบว่าไหลลื่นปกติเลยพอถึงรอบจริงที่ผู้ใหญ่จะถ่ายกันจริงๆอะค่ะ แล้วมันมีโอกาสเดียวด้วย เพราะว่าลุงลุงหมอรวมพลังรอบเดียว แล้วก็ถ่ายรอบเดียวไม่มีไม่มีแก้อะไรทั้งนั้น หนูถ่ายไม่ได้สักรอบเลย มันบินไม่ไป หนูก็รู้สึก เออไม่ได้ดั่งใจค่ะ <laughs> อยากให้ภาพมันออกมาดีแบบดีมากๆ
อืม
เพราะว่า ไหนๆหนูก็ลงทุนบินทั้งทีแล้วค่ะ แต่ว่าภาพมันออกมาไม่ดีทั้งสองสองวันเลยค่ะ หนูก็เห็นแล้วว่าแบบว่าหนูก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่า มันยังออกมาไม่ดีค่ะ หนูก็รู้สึกว่าวิบากหนูแน่ๆเลยที่แบบว่าหนูไปทำผิดอะไรมาสักอย่างนั่นแหละค่ะ ก็เลยพยายามวางใจค่ะ แบบว่าภาพมันออกมาแค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นนะคะ เราไม่ต้องบินสวยมากค่ะ ขอแค่ให้มันใช้ได้ก็พอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อืมเขาเรียกว่ารู้จักลดสเปคเนาะ อืมถ้าไม่ลดสเปคก็ทุกข์แน่ๆเลย อืม มันก็มีกิเลส ปัจจุบันกับกิเลสอื่นๆที่เติมกัน นะกิเลสปัจจุบันของเราก็ เราก็อยากให้มันสมบูรณ์อยากให้มันสวยไง ถ้าสวยจะสุขใจไม่สวยจะทุกข์ใจ นะ มันก็เลยพอไม่สวยมันก็เลยทุกข์ใจ นะต่อให้เราได้สวยจริงๆสวยหรือไม่สวยไม่ได้พาเราพ้นทุกข์ ที่จะพาเราพ้นทุกข์คือเราเลิกอยากได้ นะเลิกอยากต่างหาก นะเลิกอยากได้ที่มันจะสวยหรือมันจะไม่สวยเอาเลิกอยากได้ที่มันจะสวยนั่นแหละภาพออกมาสวยเราก็จะไม่ทุกข์แล้วมันจะสวยไม่สวยก็จะไม่ทุกข์ แต่ถ้าเรายังอยากได้สวยอยู่นะ มันจะออกมาสวยหรือไม่สวยเราก็ไม่พ้นทุกข์ มันจะออกมาไม่สวยเราก็ไม่พ้นทุกข์เรายิ่งทุกข์เราก็จะทุกข์เข้าไป ที่มันไม่สวย พอมันออกมาสวยเราจะหายทุกข์ชั่วคราวได้สุขชั่วคราวแวบหนึ่งแล้วก็หมดไปสุขไม่มีแต่คราวหน้าถ้ามันไม่สวยอีกมันจะทุกข์แรงกว่าเดิม มันก็จะทุกข์แรงกว่าเดิมเข้าไปอีกเห็นไหมว่า มัน เราจะถ่ายออกมาสวยหรือไม่สวยก็ไม่พ้นทุกข์ถ้าเรายังอยากได้สมใจอยากอยู่ อยากได้สวยสมใจอยากอยู่เราจะไม่พ้นทุกข์เพราะถ้าไม่ได้มันก็ทุกข์โตขึ้นโตขึ้นถ้าได้มันก็ทุกข์โตขึ้นโตขึ้น ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจมันก็โตขึ้นพอได้แล้วสุขใจไม่ได้แล้วทุกข์ใจ มันจะโตขึ้นเหมือนเดิมมันนั่นแหละ ยิ่งถ้าได้สมใจนะทุกข์ยิ่งโต ทุกข์ก็ยิ่งโตขึ้นไปอีก นะอย่างนี้เป็นต้นมันจะโตขึ้นไปมากกว่าไม่ได้สมใจอีกนะไม่ได้สมใจทุกข์ก็โตขึ้นนะแต่มันยังโตไม่มากเท่าไหร่มันก็โตประมาณนึงแต่ยิ่งได้สมใจนะกิเลสยิ่งโตขึ้นใหญ่เลย ทุกข์ที่ไม่ได้สมใจอยากมันจะโตขึ้นไปอีกเลย มันจะเป็นอย่างนั้นจะทุกข์จะโตเร็วกว่ากว่าไม่ได้สมใจได้ซ้ำ นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ถือว่า แต่ถ้าเราเลิกอยากได้นะ ตัวเลิกอยากได้สุขสมใจอยากต่างหากเลิกอยากได้สุขใจที่มันภาพออกมาสวย นะเราก็จะไม่มีทุกข์ใจที่ไม่ได้ดังใจที่แรงขึ้นแรงขึ้นไม่มีโรคไม่มีเรื่องร้ายที่มันแรงขึ้น เราก็ผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลทีนี้มันจะออกมาสวยหรือไม่สวยเราก็ไม่ทุกข์แล้ว เราจะไม่ทุกข์ แล้วเมื่อเราไม่ทุกข์มันเป็นวิบากดีมันผ่องใสไร้กังวลมันจะเป็นวิบากดีมันจะเสริมหนุนให้ออกมาสวยมากกว่าไม่สวย มันจะซ้อนได้มาอีกทีหนึ่งซึ่งเราก็จะไม่ทุกข์ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทุกข์แล้วสวยเราก็ไม่ทุกข์ไม่สวยเราก็ไม่ทุกข์ออกมาสวยมันก็ดีไม่เห็นเป็นอะไรออกมาไม่สวยก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ทุกข์อะไรเพราะเราได้สุขแท้แล้วคือความไม่อยาก ความไม่ได้อยากได้อะไรในสิ่งนั้นเราก็ไม่ทุกข์อะไร นะอย่างนี้เป็นต้นเราก็ลดสเปคได้นั่นแหละก็ฝึกไปฝึกเออมันไม่สวยก็ฝึกลดสเปคไม่ต้องไปอยากได้สเปคนั้นก็ได้ลดสเปคมันก็ได้ เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะถ้าเรายังอยากอยู่อย่างนี้นี่นะมันมันก็จะมีทุกข์ แล้วทุกข์เนี่ยเขาจะจะว่าไปเขาก็ช่วย ยังดีนะที่ออกมาไม่สวย ใช่ไหม ถ้าออกมาสวยนี่ซวยเลยนะ ซวยแล้วก็ติดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยวันไม่ได้โหเป็นลมเลย เราจะทุกข์แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่ามีกุศลเขาสกัดไว้ถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ได้ถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ได้เห็นไหมมันขลังอย่างนี้แหละ <laughs> มันขลังอย่างนี้แหละเอออยู่ในครูบาอาจารย์หมู่มิตรดีนะมันจะขลังอย่างนี้แหละถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ได้ถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ได้เหมือนพวกอยากถ่ายรูปแล้วถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ได้นะโอ้ตั้งหลายครั้งถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ได้ เขาก็ไม่รู้เหตุเขานึกว่าโอ้โหขลังเหลือเกินนะโอ้โห พระนี่ขลังเหลือเกินอาจารย์นี่ขลังเหลือเกินถ่ายกี่ครั้งก็ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะ แท้ที่จริงวิบากตัวเองนั่นแหละขลัง ตัวเองอยากได้อยากได้กลัวจะไม่ได้กลัวจะไม่ได้วิบากเลยทำให้ไม่ได้เพื่อให้ได้ทุกข์ แต่ตัวเองก็ล้างทุกข์ไม่เป็นก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นต่อไป นะ ก็ดีแล้วแหละมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดีแล้วดีที่ถ่ายกี่ทีก็ไม่ได้โอ้ภาพสวยๆด้วยไม่ได้ ก็จะได้เห็นทุกข์ได้ล้างทุกข์ ไม่งั้นก็ไม่ได้เอาอริยสัจมาส่งแล้วโอ้ยภาพสวยมากแล้วก็ได้รับคำชื่นชมก็ไปอีกแล้วเลยทีนี้นี่มาส่งการบ้านอะไรล่ะ ไม่เห็นกิเลสแต่จริงๆกิเลสโตเอาโตเอาทุกเอาทุกเอาแต่ก็ไม่ได้ส่งการบ้านอะไรเออพอมันไม่ได้ดั่งใจนี่แหละได้มาส่งการบ้านมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างเงี้ย อันนี้แหละกิวิบากจริงๆตัวนี้แหละส่วนตัวอื่นถ้าเราไปเสพอย่างอื่นนะ เราไปอยากได้สมใจอยากเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็จะมารวมกับอันนี้แหละ อยากได้สมใจอยากเรื่องนี้แหละ เรามันก็จะทำให้พร่อง นะวิบากที่เราไปเสพอะไรอะไรก็แล้วแต่มันจะพร่อง สังเกตสิทำสื่อแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยถ้าไปเละเทะเสพนั่นเสพนี่เดี๋ยวเป็นเรื่อง เสพนั่นเสพนี่เดี๋ยวก็เป็นเรื่อง โอ้อะไรก็ไม่รู้ติดขัดไปหมดเลยงุ่นนี้นั่นน่ะ กิเลสที่ไปเสพ มาเสพมามันพอกเข้ามามาบวกกันใหม่อีกเพราะไม่ได้ล้างมันก็รวมหัวกันเลยมันจะติดไปหมดแล้ว นี่เวลาพ่องๆนะลุงหมอรู้ทั้งนั้นแหละนั่งอย่างนี้พวกนี้ต้องไปทำอะไรสักอย่าง พร่องเหมือนกัน <laughs> ต้องอยากได้อะไรสักอย่างไปทำอะไรสักอย่าง <laughs> อ่าเอาโอเคไม่เป็นไรนักกิเลสมันมีมันก็ต้องอย่างนั้นนะเราก็ลด ลดไปแล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นมันจะพร่องน้อยลงน้อยลง อ่าแล้วมันจะ ภาพมันจะออกมาดีสิ่งนู้นสิ่งนี้จะออกมาดี ถ้าเรา พ้นทุกข์ได้ นะเลิกอยากได้ทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจ ด้วยการเลิกอยากได้สุขที่ได้ดั่งใจ มันเป็นสุขที่ไม่มีมีแต่ทุกข์แล้วมันจะเบาใจเราเบาเราจะทำงานได้ดี นะอ้าวเอาไปฝึกฝนลูก อ้าวสาธุ อืม
จนเกิดดีในตน คือคนใจบริสุทธิ์ วิชารามคือโรงเรียนของหนู